โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมพบผมนะครับไซมอนนะ วันนี้เราเล่นกันในเกม lonarpg นะผมพอดีว่าผมบังเอิญนะผมไปเจอสักแควหนึ่งนะครับผมได้เข้าไปเจอท่านหญิงผู้สูงศักดิ์นะผมกำลังบริจาคนะผมทรัพย์สินส่วนตัวให้กับผู้ลี้ภัยนะครับที่อพยพมาที่เมืองโนเอลทาวน์นะทุกคน คุณลุงผู้ใจดี และคุณหญิงผู้สูงศักดิ์หาอะไรให้กินหน่อยซิ พ่อบ้านมาดาม ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องไปจากที่นี่แล้วนะ อือฮึเดี๋ยวก่อน เราควรให้อาหารพิเศษกับพวกเขาทั้งหมดนะ รับทราบขอรับ ขอบคุณนะ ฉันน่ะ มีลูกสองคนที่บ้านรบกวนนายหญิงช่วยบริจาคเงินเพิ่มได้ไหม ไม่นะ ตอนนี้น่ะ ถึงเวลาที่เราต้องไปจากที่นี่แล้วจริงๆ เซบาสเตียน ไม่เป็นไรช่วยเขานะ แต่ท่านหญิง ชีวิตผู้ลี้ภัยน่ะไม่คุณค่าเลยหรือ เราน่ะ ทุกคนต่างก็มีชีวิตนะ ในเมื่อเรายังมีแรงเหลืออยู่น่ะ เราควรช่วยเหลือพวกเขา นี่คือคำสั่ง ขอรับนายหญิง อ่ะ นี่คือรางวัลจากท่านหญิงผู้สูงศักดิ์ของเราถึงเธอนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับนักบุญ เอาละโปรดจงจำไว้ว่า พวกเราน่ะ มีน้ำใจอันยิ่งใหญ่แก่ครอบครัวของนาย อะไร คุณทำอะไรลงไปน่ะ ฮ่าฮ่าปกติจะกินได้นะ แค่แกะสองขา ผอมๆ แต่วันนี้น่ะ กินมาได้ทั้งตัวเลย เนื้อม้าสดๆ ไอเลวนี่เขาสาให้เงินนะครับผม และผู้หญิงที่สดใหม่ อะไรนะ ไม่นะ ไม่นะ คุณทำนี้ทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้ช่วยคุณเหรอ อย่านะ ปล่อยฉันไป นางผู้หญิงอยู่เฉย เยี่ยมมาก วันนี้น่ะ ฉันโชคดีจริงๆเลย อ๋อ เธอดูสุขภาพดีนะ จะอยู่ได้สักประมาณ 2-3 วันนะ ใช่ไหม ไม่ ขอร้องล่ะ ใครก็ได้ช่วยที ได้โปรด ว่าไงนะ หยุดนะ อ้าว ผู้หญิงมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ แต่ว่าฉันแค่เดินผ่านมาน่ะ <laughs> วันนี้น่ะโชคดีจังเลยนะ ว่าไงสาวน้อย ไม่นะ เธอ เอ๊ะ เธอหน้าอกเล็กอย่างนั้นเหรอ แล้วไงล่ะ เธอมันแค่เด็กเหลือขอน่ะ ฮะ แต่ว่า ฉันน่ะเป็นผู้หญิงนะ ฉันไม่ใช่เด็กเหลือขอนะ ฉันเป็นเด็กผู้หญิง ฮะ เธอน่ะ เป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ <laughs> ตลกชะมัดเลย อ้าว เป็นผู้หญิงงั้นเหรอ ตอนนี้ เราก็ควรจะจับเธอแล้วสินะ ฮะ โอ้โห มาผมเกิดเหตุไล่แทงกันนะครับ จะหมดจะมวย บอกเลยว่าให้100คนก็มาเหอะ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงคะ คุณผู้หญิง What the hell เอ๊ะ แล้วคุณน่ะ สบายดีไหม สิ่งนี้น่ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเหรอ ก็ ฉันผิดหรือเปล่าล่ะ ฉันมีความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติน่ะ เอาล่ะ นักรบได้โปรดนะ ส่งฉันกลับไปที่ปลอดภัยทีเถอะนะ โอเค เอาละครับผม เป็นภารกิจคุ้มกันนักเดินทางนะผม คุ้มกันท่านหญิงผู้สูงศักดิ์นะครับผม เป้าหมายคือ ส่งไปยังป้อมปราการวันโลกาวินาศนะครับผม รางวัลเหรียญทองแดงใหญ่3เหรียญสีทางบวก2นะครับ ลูกค้าคือ ท่านหญิงผู้สูงศักดิ์นะผม มาเอาละ เดี๋ยวเราจะพาท่านหญิงกลับบ้านกันดีกว่านะครับ แล้วในนี้มีอะไรให้เก็บไหม มีลูกแอปเปิลกับหอกโง่ๆนะทุกคน <laughs> รู้สึกว่า เดี๋ยวผมขอดูของแป๊บนึงนะ โอ้ แปรงผักเอาไว้ตากผ้าด้วยเพิ่งรู้นะครับ แม่ง 49 49นะน่าเป็นข้างบนเนาะ ไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้ผมขออัดคลิปสั้นๆเนาะ เอาล่ะอีกครั้งนะ ข้างล่างน่ะ มันร้อนมากเลยนะ เหมือนร่างกายกำลังถูกเผาไหม้เลย เอ๊ะ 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 ปราสาททรายอยู่ไหนอะ ใกล้แล้วทุกคน เป็นพวกโจรอย่างนั้นเหรอ พวกโจรโสโครกนะ ลองคุยกันดีกว่านะผม พวกเขาพูดถึงความลำบาก และพวกเขาพาเด็กน้อยในครอบครัวผู้หิวโหยด้านหลังให้เราหน้าดูนะ อ่ะฮะ นี่ใช่ไหม ถูกปะ อ่ะ ลองคุยดูครับ ขอบคุณนะ บางทีในโลกใบนี้น่ะ ยังมีคนที่สามารถไว้วางใจได้นะ ท่านนักรบ เธอน่ะ ชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อว่าลอน่าน่ะ รอน่า ขอบคุณอีกครั้งนะ ฉันน่ะ จะออกจากเกาะนี้เร็วนี้แล้วล่ะ บางทีเราอาจจะได้พบกันอีกนะ แต่ฉันก็จะจำคุณตลอดไปนะ รอน่า ยินดี นี่นะครับผม ในโลกของที่พวกออกนะครับ กับพวกปีศาจนะครับผม พวกออก พวกปีศาจเนื้อ พวกปรสิตกลายพันธุ์นะครับ ไม่พอนะยังมีกลุ่มโจรอีกนะผม แล้วก็ผู้อพยพนะครับ ก็บิ้งก็ยังมีนะ ผมว่า มันสื่อได้ถึงกาลยุคนะครับ ในยุคที่ผู้คนหิวโหยนะผม ยุคที่แบบว่า ผู้คนไม่มีศีลธรรมนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะผมก็จะไม่ว่างนะ พรุ่งนี้ผมก็จะ ไป เที่ยวนะผม ถ้าคนชอบอย่าลืมกดติดตามไซมอนด้วยนะครับ จะ 1,000 ซับแล้วนะ แต่ถ้าคนกดติดตามอยู่แล้วก็รบกวนกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับผม